โอเคครับ เราใช้ชื่อ The Ghost นะ เจอกับคุณขวัญใจกรรมการ เราเปิดเบี้ยม้าขวาก่อนเลย อือฮึ โอเค ขึ้นเม็ดไปก่อน แล้วเราก็ตามด้วยม้า โคน โคน ให้สูงไหม ลองไม่ดูนะ ลองเปลี่ยนบ้าง แล้วก็ปูแบบว่าเล่นเต็มทรงนะครับ ขึ้นโคน ขึ้น ขึ้นขุนนะ ขึ้นขุนกลาง ลองออกคู่ริมดูนะครับว่าเขาจะแก้ยังไง มีแววว่าเขาจะแก้เป็นนะเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างแก้เป๊ะเลยนะ อาจจะดูคลิป จี เอ็ม นะ ก็เลยแก้ได้นะ แก้ไงดี ถ้าที่ชนะยากนะครับรูปนี้ ผมจะ ผมจะลองเดินเสี่ยงๆดู ดีไหม โอเค ให้กินสองไปเลย แล้วยันนี่ น่าจะพอได้ ก็ตามหลักก็ต้องเม็ดไล่โคนก่อนไง อันนี้ไม่ไล่ก็ มันก็ พอได้แหละมั้ง แต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อนะว่าจะดี อย่างน้อยผมโคนผมมันไม่เสียหลัก มันก็ดีดูดีขึ้นเยอะ มันก็อาจจะอยู่ได้แบบไม่ได้ดีมาก แต่ก็พออยู่ได้ครับ แล้วถ้าไม่ทำอะไรมันอาจจะแตกๆเรายกมาแล้วโคนไหลเข้าไปได้ มันจะอะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะเขาไม่ได้ไล่โคนไง การไล่โคนก่อนมันมีความสำคัญนะ คุณขวัญใจกรรมการน่าจะเดินผิดไปเล็กน้อยนะครับ โอเค เรือออกมา ผมว่าเรือออก make sense อืม เม็ดกิน ผูกไว้แน่นๆ นะครับ ได้ต่อมาอีกตัว ได้ต่อมาอีกตัว คือเขาไม่ชนะผมแน่นอน แต่ผมชนะเขาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ คือผมเป็นต่อนะ ได้เปรียบ เอ่อ แต่ยังไม่ชนะง่ายหรอก เพราะว่า หมากมันก็กระจายกระจายนะ อืม เค น่าจะ not bad ตีลูกขุนขึ้น เอาฮุกก่อน แล้วก็ อืม เพราะเขาต้องจะแหกนี่เนาะเราเรือมากันไว้ก่อน ขวัญใจกรรมการนี่ก็ถือว่าเดินได้เข้าขั้นดีเลยนะ เดินเบี้ยมาหงายเลย โอเคไอเดีย not bad ไอเดียไม่ได้แย่แต่ว่า แต่ว่าของเราดีไง คือโคนผมเนี่ยมันน่าจะตัวนี้มันน่าจะต้านได้ทุกอย่างเลย ต้านทั้งคลองนี้และคลองนี้ เดี๋ยวขุนขึ้นไปประกบเนี่ยมัน มันช่วยกัน กันได้ทุกอย่าง บล็อกของได้ โอเค น่าจะมีโอกาสชนะสูงนะเพราะว่าผมบล็อกได้ เนี่ยตอนไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า โคนตัวเดียวบล็อกได้สองตัวเลยบล็อกเรือได้สองตัวเลยเพราะว่าผมวางถูกตำแหน่งไง กินเบี้ยโคนกินเรือเรือไม่ขาดเรือลุกเลย โคนปิดก็โคนกินเบี้ยได้ เราจับข้างหลัง อืมจับตรงนี้ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เราก็ผูกไว้ อันนี้เข้าใจได้ คงจะลอยโคนมาเพื่อที่จะลอยเข้ามาเนี่ยเพื่อให้โคนหลุดตำแหน่งแต่ว่าผมกินเบี้ยก่อน ลอยมาก็กินละ ลอยมากินเลย ไม่มีตัวไม่มีตัวเบี้ยส่งละ โอเค อืม จับกินโคนด้านหลังอะ โคนตายนะครับ โคนฟรีเราชนะแล้ว แล้วก็ คู่ต่อสู้ก็มามั่วกับเราไม่ได้เพราะว่า เรา บล็อกหมดเลย ขุนเขาก็อันตรายนะเดี๋ยวเรากินโคนได้เสร็จนี่ก็กินเบี้ยกินโคนไป ซ้อนเรือเรือลงคลองเจ็ดแล้วก็ something ลูกจนประมาณนั้น ขุนกับโคนนี่ถ้าเราตั้งไว้ดีๆเนี่ยแล้วมีเบี้ยเขาบล็อกเนี่ย เรือสองลำตีไม่เข้านะครับเนี่ยฮะเป็นวิธีการตั้งรับแบบเดฟเก้าเก้าเก้านะครับ เป็นเทคนิคนะใช้ตัวน้อยสู้กับตัวมากแล้วตัวมากตีเข้ามาไม่ได้นะครับ โอเค take it เพราะคู่ต่อสู้เราน่าจะยอมแพ้เพราะว่า อันนี้มันค่อนข้างที่จะหนักเนาะแต่จริงๆเขาก็สู้ได้ดีเดี๋ยวเรา เรายังรีแมทไม่ได้ฮะ เราลองกดดูอีกสักเกมไหมเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะจบเร็วนะ คู่ต่อสู้เราค่อนข้างที่จะพลาดเร็ว เมื่อกี้ที่เขาแพ้เพราะว่า เขาแก้ไม่เหมือนที่ผมเล่นนะถ้าทุกท่านที่ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมอาจจะจำได้ว่า มันระเบิดอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันต้องเอาเม็ดไล่โคนก่อนนี่นี่คือแบบเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าพอเม็ดไม่ไล่โคนเนี่ยโคนกลับมามีฤทธิ์ได้แต่ว่าโอเคมันมันไม่ได้ว่าจะชนะง่ายขนาดนั้นโอ้เจอคุณขวัญใจกรรมการอีกรอบนะรีแมทนะครับ แต่รอบนี้ให้เออเราไปขายอีกแล้วเนาะ โอเค เขาคงอยากให้เราเดินแต้มเดิมอ่ะผมว่า แต่ว่าผมคิดว่าเขารู้แล้วแหละว่ามันผิดตรงไหน เราเปลี่ยนนะครับเราแทงสูงบ้างนะครับ โอเค เขากินเม็ดเรากินเบี้ย เราเม็ดกินเบี้ย เรือกด ผมก็เรือผูกไว้ไม่มีอะไร โอเคเขาจะเอา <laughs> เรือกดขุนเนาะ อันนี้เทคนิคการหลบขั้นสูงนะครับทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เป็นการหลบแบบไกลๆนะกดหลบแบบ จี เอ็ม นะครับ ถ้าทุกท่านหลบโซนทั่วไปคงก็หลบข้างๆนะแต่มันไม่ได้มันมีตำแหน่งจังหวะที่แบบว่าบางทีม้ามันกินเข้ามาแล้วมันจะติดลูกคาดถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ยอันนี้อย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยถ้าขึ้นโคนเมื่อกี้เขาจะกินม้าสวนมาเลยแล้วพอเรากินเรือเขากินลูกคาดถ้าขุนอยู่ที่ตรงนั้นแต่ทีนี้เราเราก็ไม่ทำนะเรากินเม็ดเพราะว่าเขาบังคับมาบังคับกินเนี่ยเราก็กิน ด้านนี้เราก็ เราจะถอยเม็ดก็ได้นะแต่ว่า ผมว่ามันไม่เซอร์ไพรส์ผมว่า ผมมี แต้มที่เขาน่าจะคาดไม่ถึง <laughs> แต้มเอาให้เม็ดให้กินนะครับ แล้วเอาโคนไปกินเรือนะครับ ผมว่าไม่รู้แหละเขาน่าจะมีความงงไหม ไอ้เป็นแต้มของเป็นหนึ่งในแต้มที่อยู่ในคอร์สเรียนของผมนะครับอาจจะไม่ได้เวอร์ชันสมบูรณ์นะครับอันนี้เพราะว่า คู่ต่อสู้ไม่ได้เดินเป๊ะๆนะแต่ว่าไอเดียคล้ายประมาณนี้ไหมสวยงามนะครับได้ง่ายด้วย คือรูปเกมอาจจะยังไม่ถึงกับชนะมั้งแต่ว่า เออท่านก็ต้องเลือกเอาอะท่านชอบขาวหรือดำอะแต่ผมชอบขาวนะเพราะว่าเราก็ได้หงายนะกว่าจะเป็นเบี้ยหงายนี่มันยากนะครับมัน มันต้องไปหงายแต่ว่าเราได้แล้ว ทีนี้ เขา จะเอาทำอะไรถ้าเราถอยโคนโคนตามเนาะไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราเนาะ โอเคยังชนะไม่ง่ายนะ ม้ายังขาดอยู่ ถ้าเราผูกม้า ผมว่าผูกม้าเป็นไอเดียที่ดีนะ ผูกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนโจมตีได้มันก็ผูกไว้ก่อนคิดอะไรไม่ออกเพราะตอนนี้มันบล็อกจากแล้วมันโอเค is โอเคเลย not bad โอเคเดี๋ยวเขาไหลเราควรจะกิน โอเคเบี้ยหงายควรจะกลับ เป็นเม็ดกับเบี้ย เม็ดนี่ หนึ่งจุดเจ็ด นะเบี้ยนี่หนึ่งนะครับเท่ากับตอนนี้เราเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ด พอสมควรเลยนะ มากพอสมควรโอกาสชนะมีมากพอสมควร เลือกก่อนละก็ดูดีนะ แต่ว่ามันประเด็นคือผมเม็ดยังกำเม็ดกลับไม่ได้เลยถ้าเอากลับได้ในชนะเลย อืมผมยังคิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะเดินอะไรดี เอากลับยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่แน่ใจผมขยับมาตัวนี้ได้ไหมนะ เพราะถ้าขยับได้มันก็ดูดูดีเลยอะ ถ้าขยับขยับไปไหนด้วยนี่สิ แผนระยะยาวมาก ผมแบบไม่มั่นใจเลยก็ ไม่ได้ ด้านหลังขาดตัวขาดเยอะ อืมจะกลับไงดีเรือมาเพื่อไปไงกลับง่ายๆเลยดีไหม ผมว่าก็ not bad นะ ง่ายๆเลยเปลี่ยนแผนละ เอากลับง่ายๆอย่างนี้แหละไล่ก็เรือหลบเรือกลับอะไรหาทางค่อยๆค่อยๆค่อยๆหรือหรือลุกก็ได้ถ้าจะมาไล่นะ ถ้ามาไล่อาจจะลุกหรืออาจจะหลบเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่แต่โอเคอ่าเขากันไม่เรากลับเนาะ เขามีม้าเกี่ยวตานี้เขาแสบจริงเลย ต่อ ถ้าต่อนี่น่าจะ เงี้ยเดี๋ยวเลือกติด ผมว่าต่อดีนะกินกินแล้วเม็ดกลับ เนี่ยแล้วกันการซ้อนเรือกินม้าด้วย เดี๋ยวกดดันม้าเราฉะนั้นเรา โอเค ไม่ว่ากัน คนนี้เดินดีนะอาจจะเป็นเซียนก็ได้นะ อืม ไปเรื่อยเราก็ไม่มีอะไรเราก็ ไปเรื่อย เกมที่ต้องวัดพลังอีกนานพอสมควรเลย กินดีไหม ปิดดีกว่า เพราะว่า โอ้ กะว่าปิดแล้วเดี๋ยวเราจะเม็ดกลับมาค่อยบีบนะครับคู่ต่อสู้แหกนะ ไม่ไม่ได้ว่าเกมนี้ก็อาจจะรอดก็เดินดีนะเกมนี้ เดินดีมากเลย ไม่รู้เหมือนกัน ได้ปะ ต้องลอง ก็ขึ้นนี้ออกนี่ยากก็ขึ้นเข้านี่เลยแล้วกันเข้าสูงเลยแล้วกัน เอ่อ ไม่ค่อยแคร์ตัวนี้ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยสน หงายเรือกัน ได้กินสักตัวหนึ่งอ่ะ หงายไปก็เท่านั้นแหละ หมดแต่กันก็คงไม่ชนะนะครับก็คงต้องลองเล่นดู เสมอก็เสมอเรามีลูกคาดด้วยตอนนี้ โอเค บังไว้กินก็โคนกินได้เขากินสองไม่ได้ละเม็ดเม็ดมันบังอยู่ กดอะ เม็ดย้อยลงมา เขาก็เม็ดย้อยไล่ ไม่ดี นี่ดีกว่า เพราะว่าหนึ่งคนนี่ สองจุดหก นะ เม็ดตัวละ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าเขาเดินเม็ดตัวเนี้ยผมก็เหลือกินเลย กิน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 ให้หมดนี่ผมก็กำไร เพราะว่าเราได้กำไร เราได้เยอะ อะไรเงี้ย มาไล่เรือถอย เรือถอย รูปเกมที่ยัง จะตอบยากว่าจะชนะไหมนะ แค่รู้ว่าได้เปรียบ เม็ดตัวนี้ยังเข้ายาก แต่เม็ดเราอยู่ center ต้องเบียดละเอียดอะ เบียดละเอียดแล้วอาจจะเสมอด้วย ครับ อย่างที่บอกนะ เราพร้อมจะแลกอยู่แล้ว โอ้ย นี่ผมลองปรับแสงไฟหน้าจอให้ดีขึ้นนะ ผมเออก็รู้สึกสบายตาขึ้นนะครับ ตอนแรกก็ว่าอยู่ทำไมเราเออเล่นแล้วมึนหัวนะ <laughs> แล้วว่าแบบว่าจะมีช่วงที่เราที่ผมเดินพลาดเยอะเพราะว่าผมมึนมึนแสงไฟนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าปรับแสงไฟให้เหมาะสมมากขึ้นพอดี เราไม่ได้สังเกตว่าจอมันมืดๆ <laughs> นะครับ ทุกท่านนะที่ใครใช้จอก็ต้องระวังบ้างนะครับ เงี้ยแต่ว่าจริงๆเราสังเกตอาการเราเราก็จะพอรู้ว่าเอ๊ะมันไม่ปกตินะ
Look.
เรียบร้อย เขาต้องถอยขุนไปผูกโคนแล้วก็มากินเบี้ยได้นะครับ เบี้ยเขาต้องใช้ขุนผูก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะ มีทั้งม้าขวาสู้ทุกรูป ม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง ม้าขวาตีม้าซ้าย และม้าขวาตีเม็ดซ้าย ม้าขวาตีเม็ดซ้ายนี่สุดยอดวิชา คือต้องไปผ่านกระบวนการสามคอร์สแรกให้มันบรรลุก่อนอะถึงค่อยเรียนคอร์สที่สี่นะนี่คำแนะนำ ส่วนหมากรุกสากลก็มีเช่นกันนะ มีทั้ง อี สี่ หน้าคิง ดี สี่ หน้าควีน แล้วก็ลูกเปิดลอนดอนนะครับ ส่วนคอร์สเรียนสดก็มีนะครับ แต่ว่าโรงเรียนผมเป็นแบบทีมชาติมาสอนนะ ฉะนั้นเนี่ย คิวก็จะแน่นนิดนึง จะต้องนัดหมายเวลากันล่วงหน้าก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ